ทองคำสินทรัพย์ที่อยู่คู่กับโลกเรามาเป็นพันๆปีเลยนะครับ แต่ในยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดด้วยเทคโนโลยีเนี่ย วิธีการลงทุนในทองคำเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกซอกทุกมุมเลย ตั้งแต่วิธีแบบดั้งเดิมสุดๆ ไปจนถึงเครื่องมือใหม่ๆในโลกดิจิทัล เพื่อหาคำตอบว่า เอ๊ะวิธีไหนกันแน่นะ ที่มันจะเหมาะกับเราที่สุด มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ คำถามแรกเลยที่หลายคนน่าจะคิดอยู่ในใจก็คือ เอ ในเมื่อทุกวันนี้เรามีทั้งหุ้น มีคริปโต แล้วทำไมทองคำมันยังถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลาล่ะ เสน่ห์จริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะยังเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในโลกการเงินยุคใหม่ได้จริง ๆ เหรอ นี่แหละครับ คือเรื่องที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เรามาเริ่มกันที่วิธีที่คลาสสิกที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการมีทองคำไว้ในมือจริง ๆ จับต้องได้ ซึ่งก็คือการซื้อทองคำมาเก็บไว้นั่นเอง แต่แค่เริ่มต้นเนี่ยก็มีคำถามสำคัญแล้วว่า ระหว่างทองคำแท่งกับทองรูปพรรณเราควรจะเลือกแบบไหนดีล่ะ จุดที่ต่างกันแบบชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของค่ากำเหน็จเนี่ยแหละครับ คือทองคำแท่งเนี่ยเขาจะเน้นการลงทุนล้วนๆเลย แทบจะไม่มีค่ากำเหน็จทำให้เวลาเราขายคืน ก็จะได้ราคาที่ใกล้เคียงกับราคาตลาดโลกมากๆ เหมาะเลยสำหรับการเก็งกำไรระยะยาว ในทางกลับกันทองรูปพรรณเนี่ยมันจะมีค่ากำเหน็จ ซึ่งก็คือค่าฝีมือช่างเข้ามาด้วยทำให้ต้นทุนตอนซื้อเนี่ยสูงขึ้น แล้วค่าเนี้ยมันจะหายไปทันทีเลยนะครับ ตอนที่เราขายคืน ดังนั้นทองรูปพรรณมันเลยจะเหมาะกับการซื้อมาใส่สวยๆ หรือให้เป็นของขวัญซะมากกว่า หรือถ้าจะมองเป็นการออมนะ ก็ต้องเป็นการออมในระยะที่แบบยาวมากๆเลยล่ะครับ แต่ถ้าการต้องเก็บทองคำแท่งไว้กับตัวมันดูยุ่งยากเกินไป ก็ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะว่าในยุคใหม่เนี่ยเขามีทางเลือกที่สะดวกสบายกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือการลงทุนผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็กองทุนรวม เอาละทางเลือกแรกที่ต้องบอกว่าฮิตมาก ๆ ในยุคนี้เลยก็คือการซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชัน หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า Gold Wallet ครับ วิธีนี้มันเหมือนกับเรามีกระเป๋าเงินทองคำอยู่ในมือถือเราเลย สะดวกสุด ๆ แล้วการจะเริ่มต้นเนี่ยนะง่ายมาก ๆ เลยครับ แค่เราเลือกแพลตฟอร์มที่ไว้ใจได้หน่อย อย่างเช่นแอปของร้านทองเจ้าใหญ่ ๆ หรือของธนาคาร แล้วก็แค่เปิดบัญชี ยืนยันตัวตน แค่นี้เองก็สามารถเริ่มซื้อขายได้ทันทีเลย แถมยังใช้เงินไม่เยอะด้วยทำให้เดี๋ยวนี้ใคร ๆ ก็เข้าถึงการลงทุนทองคำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ข้อดีที่เห็นกันชัดๆ เลยก็คือความสะดวกสบายนี่แหละครับ ซื้อขายได้เร็วมาก ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องหาที่เก็บให้ปลอดภัยด้วย แต่ข้อที่ต้องระวังเหมือนกันก็คือ เราไม่ได้มีทองคำจริง ๆ อยู่ในมือนะสิครับ แล้วมันก็ยังมีความเสี่ยงที่เรียกว่า counterparty risk หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการแอปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเลือกเจ้าที่มั่นคงและไว้ใจได้เนี่ยไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ แต่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการลงทุนแบบนี้ มาดูกันอีกทางเลือกหนึ่งที่ฮิตไม่แพ้กัน โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้น ก็คือการลงทุนผ่านกองทุนรวมทองคำหรือที่เรียกว่า Gold อี ที เอฟ ครับ ซึ่งมันก็คือการที่เราไปซื้อหน่วยลงทุน ที่เขาจะเอาเงินเราไปลงทุนในทองคำอีกทีหนึ่งอารมณ์เหมือนมีมืออาชีพมาคอยจัดการให้เราเลย ข้อดีของมันก็คือ เราใช้เงินเริ่มต้นน้อยมาก กระจายความเสี่ยงได้ง่าย แล้วก็ มีสภาพคล่องสูงปรี๊ดเหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลย แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องแลกมากับค่าธรรมเนียมการจัดการกองทุนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องดูเรื่องความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยสำหรับกองทุนที่ไปลงทุนในต่างประเทศ เอาละครับ ทีนี้เราจะขยับไปดูเครื่องมือที่มันจะซับซ้อนขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์และเข้าใจความเสี่ยงดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Gold Futures ครับ หัวใจสำคัญของ Futures เลยนะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า leverage หรืออัตราทด พูดง่ายๆ ก็คือการใช้เงินลงทุนแค่ก้อนเล็กๆ เพื่อไปควบคุมทองคำที่มีมูลค่ามหาศาล ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถขยายได้ทั้งผลกำไรและผลขาดทุนแบบทวีคูณเลยทีเดียว และนี่คือคำเตือนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ การลงทุนในฟิวเจอร์เนี่ยความเสี่ยงมันสูงมากจริง ๆ นะครับ ถ้าเราคาดการณ์ผิดทางเนี่ยอาจจะขาดทุนเกินกว่าเงินที่เราลงทุนไปตอนแรกได้เลย เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งเลยว่า มันไม่เหมาะกับนักลงทุนมือใหม่เลยจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของฟิวเจอร์สก็คือ เราสามารถทำกำไรได้ทั้งในตลาดขาขึ้น แล้วก็ขาลงเลยนะครับ คือถ้าเราคิดว่าราคาจะขึ้นก็ไปเปิดสถานะ long หรือซื้อ แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ราคามันน่าจะลงนะ ก็สามารถเปิดสถานะ short หรือขายก่อนได้เลย ซึ่งมันเป็นความยืดหยุ่นที่การลงทุนแบบอื่นไม่มีครับ เอาล่ะ เรารู้จักวิธีลงทุนในทองคำไปแล้ว แล้วถ้าเราลองเอาไปเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆล่ะ ผลตอบแทนมันเป็นยังไงบ้าง มาลองดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าทองคำอยู่ตรงไหนในสนามการลงทุน ถ้าเรามองย้อนไปยาวๆเลยนะ สิบ ปีจะเห็นเลยว่าบิตคอยน์เนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงลิ่วเลย ตามมาด้วยตลาดหุ้นอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วนทองคำเองก็ให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกอย่างมั่นคงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาเท่า แต่ก็ถือเป็นการเติบโตที่น่าประทับใจนะ แต่พอเราลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ในระยะแค่ปีเดียวเนี่ย ภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะบิตคอยน์ยังคงนำอยู่ก็จริง แต่ที่น่าสนใจก็คือ ผลตอบแทนของทองคำกลับพุ่งขึ้นมาสูสีกับตลาดหุ้นเลยทีเดียว นี่แหละครับ มันแสดงให้เห็นว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยทองคำก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกัน และนี่แหละครับ คือบทบาทที่แท้จริงของทองคำในพอร์ตการลงทุน มันอาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงชั้นดีเลยล่ะครับ ในช่วงเวลาที่สินทรัพย์อื่นๆ ผันผวนเนี่ย ทองคำมักจะยืนหยัดอย่างมั่นคง ช่วยประคองพอร์ตโดยรวมของเราเอาไว้ โดยทั่วไปแล้วผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่มักจะแนะนำให้มีทองคำติดพอร์ตเอาไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นการสร้างสมดุลระหว่างการเติบโต และความมั่นคงให้กับพอร์ตการลงทุนของเราในระยะยาวครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับคำถามที่ว่า แล้วสรุปเราควรจะเลือกลงทุนในทองคำด้วยวิธีไหนดี จริง ๆ แล้วคำตอบที่ดีที่สุดมันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกครับ แต่มันอยู่ที่ตัวของผู้ลงทุนเอง ซึ่งต้องลองพิจารณาจากเป้าหมายการลงทุนของตัวเอง ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายที่ต้องการ และสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เสมอก็คือ ทองคำเนี่ยไม่มีเงินปันผลนะครับ ผลตอบแทนจะมาจากส่วนต่างของราคาอย่างเดียวเลย ดังนั้นต้องเลือกวิธีที่มันสอดคล้องกับแผนการเงินของเราให้มากที่สุด และสุดท้ายนี้ท่ามกลางโลกการเงินที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ทั้งนโยบายของธนาคารกลาง การเกิดขึ้นของสินทรัพย์ดิจิทัลใหม่ๆ อนาคตของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ย จะยังคงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า นี่คือคำถามที่น่าติดตามมากๆครับ และมันจะเป็นตัวกำหนดมูลค่าของทองคำในทศวรรษถัดไป